สวัสดีค่ะพบกับดิฉันฟ้าใสป้องเกิดในชั่วโมงพลิกชีวิตกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงทางสถานีโทรทัศน์ New Vision แห่งนี้ค่ะโดยคุณผู้ชมสามารถรับชมทุกรายการของช่อง New Vision ของเราได้ทางระบบจานดาวเทียม PSI ช่อง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ค่ะและทางระบบอินเทอร์เน็ต ดับเบิลยู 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 ดอท newvisionchanneltv ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ก็ยังถือได้ว่าเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงของเทศกาลวันแห่งความรักนะคะวันนี้ค่ะเราอยู่กับอาจารย์เดีย Healing Tarot ซึ่งวันนี้อาจารย์เดียจะมาจัดโต๊ะทำงานว่าจะจัดยังไงให้มีความสัมพันธ์กับคนอื่นที่ดีให้เจ้านายรักให้ลูกน้องนับถือนะคะวันนี้ค่ะเราจะมาดูกันว่าโต๊ะทำงานที่คุณผู้ชมจัดอยู่นั้นถูกต้องหรือเปล่าถ้าไม่ถูกต้องควรจะแก้ยังไงเราไปพบกับอาจารย์เดียกันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอย่างที่เกริ่นไว้แล้วนะคะอาจารย์ว่าวันนี้เราจะมาจัดโต๊ะทำงานกันเอาเป็นตำแหน่งก่อนเลยดีกว่าค่ะอาจารย์ว่าโต๊ะทำงานตำแหน่งควรจะอยู่ตรงไหน
ค่ะ อืม อ่า เราเราสำหรับเรื่องโต๊ะทำงานเนี่ยเราจะเห็นเป็นแค่โต๊ะเล็กๆแต่อาจารย์จะบอกเลยว่าข้อมูลค่อนข้างเยอะมากดังนั้นเนี่ยอาจารย์จะแบ่งไปทั้งหมดสามสัปดาห์สำหรับสัปดาห์นี้นะคะอาจารย์จะเน้นในเรื่องของการวางโต๊ะเก้าอี้ต่างๆอย่างเงี้ยนะคะอย่างเราเริ่มแรกเนี่ยคืออาจารย์เข้าใจนะคะว่าอันนี้จะเอาไปในในสำนักงานก่อนยังยังไม่ได้ถึงที่บ้านนะคะก็คือว่าบางทีในเรื่องโต๊ะทำงานในที่ทำงานเราจะไม่สามารถกำหนดได้หรอกว่าฉันจะไปอยู่ส่วนไหนของใช่ไหมคะมันก็คือเหมือนกับว่าทางผู้บริหารทางใช
ค่ะ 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 ใช่ค่ะใช่ ทางทางบริษัทเขาจัดไว้ให้แล้วว่าใครควรจะนั่งตรงไหน
่ใช่ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรานั่งโต๊ะนั้นแล้วก็คือเหมือนกับมันเป็นภาวะจำยอมแหละที่ที่เราจะต้องอยู่ตรงนั้นอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราดูแล้วว่าเอ้ยโต๊ะเนี้ยเราหันหน้าไปผิดทิศคือจริงๆนะวิธีแก้ที่ถูกสุดคือการหันเปลี่ยนใหม่แต่ว่าบางทีเนี่ยมันไม่สามารถทำได้หรอกเพราะว่าเขาอาจจะมีวางโต๊ะของคนอื่นไว้แล้ว
ใช่ก็มันจะไม่อาจจะไปชนโต๊ะของคนอื่น
ใช่ดังนั้นเนี่ยจุดที่อาจารย์จะให้ให้สังเกตหรือว่าแก้เรามาเรามาแก้กันแบบโดยโดยง่ายๆโดยเพื่อของโต๊ะเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นโต๊ะทำงานที่วางเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าโต๊ะทำงานไม่ควรอยู่ใต้ขื่อคาลักษณะเหมือนพวกห้องนอนเลยเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะคือคาต่างๆเนี่ยเขาจะมีพวกสนามแม่เหล็กเยอะดังนั้นเนี่ยโต๊ะทำงานที่อยู่ใต้ขื่อนั้นน่ะคนทำงานจะค่อนข้างปวดหัวเออจะมีอาการไมเกรนเกิดขึ้นแล้วก็มีภาวะความเครียด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยวิธีวิธีที่เขาให้แก้เนี่ยลักษณะคือเหมือนกับว่าถ้าเราอยู่ใกล้ขื่อใกล้เสาเราก็ไม่ทำให้ความรู้สึกคือนั่นขื่อหรือเสาอย่างเช่น ถ้าเราอยู่ใต้ขื่อคานนะคะก็ใช้วิธีคือการห้อยโมบายหรือแขวนอะไรต่างๆให้มีความเป็นหยางอะเพิ่มเข้ามา
ค่ะ อืม
คือเหมือนกับว่าพลังงานต่างๆมันก็จะผ่านตรงนั้นก่อนก่อนที่จะมาถึงหัวเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช่แล้วก็
ค่ะ โมบายเป็นโมบายประเภทไหนคะอาจารย์
ใช่เป็นโมบายที่อาจจะเป็นลูกบอลก็ได้หรือว่า
ค่ะลูกบอลคริสตัล
นกที่แบบว่าแขวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือให้เราตกแต่งขื่อนั้นให้สวยให้น่ารักคือเหมือนกับว่ามองขึ้นไปแล้วเออฉันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นขื่อมันเป็นมันเป็นของตกแต่งที่สวยงามเราอาจจะมีไอเดียเพราะว่าโมบายสมัยเนี้ยเขาสามารถคิดค้นแล้วก็ทำได้หลายรูปแบบมากเอารูปต่างๆที่อาจจะเป็นปีนักษัตรที่เข้ากับเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมาเข้า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ส่วนเสาถ้าจริงๆเขาจะไม่ให้อยู่ติดเสาหรือในที่เป็นมุมอับ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเป็นมุมอับปุ๊บเนี่ยโชคลาภจะเข้ามาหาเราได้ยากดังนั้นถ้าเกิดว่าจำเป็นว่าโต๊ะของเราเนี่ยไปอยู่ณตรงนั้น
อืม ค่ะ
วิธีแก้คือเราทำเสาให้เป็นชั้นวางของอ่าก็คือเหมือนกับว่า
ยังไงคะ
คือถ้าเกิดว่าโดยโดยโดยส่วนใหญ่แล้วเสาเนี่ยค่ะบางที่เนี่ยมันจะมีเป็นชั้นๆอยู่แล้วแต่ว่าถ้าไม่มีชั้นเราก็อาจจะหาอะไรที่ติดให้เป็นเหมือนกับชั้นวางของอ่ะ
อืม
อ่าคือเหมือนกับว่าเอ้ยนี่ไม่ใช่เสานี่คือตู้วางของของเราอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะหาเป็นเป็นเหมือนกับ ตู้เล็กๆซื้อมาแล้วก็วางเป็นชั้นอาจจะวางหนังสือวางปากกาวางของ
ใช่ ใช่ค่ะ อ่าฮะเดี๋ยวนี้เขาจะมีของตกแต่งที่สามารถแปะได้คือเบาๆอะค่ะแล้วเราสามารถแปะกับตรงเสาบริเวณเสาหรือแขวนนั่นแหละค่ะเราก็เอาเป็นที่วางของเราก็จะไม่รู้สึกว่าตรงนั้นคือเสา
ค่ะ อืม
ทีนี้เนี่ยอย่างโอเคอาจารย์อาจจะบอกว่าบริเวณที่โต๊ะที่เรานั่งเนี่ยไม่ควรที่จะอยู่ตรงกับประตูคือประตูเปิดขึ้นมาชี่มันจะแรงถูกไหมคะ
ค่ะ กำลังจะถามไปเรียนอาจารย์ว่าโต๊ะทำงานที่ดีอะค่ะควรอยู่ส่วนไหนของห้องทำงาน
อืม จริงๆแล้วแต่อาชีพด้วยนะอาจารย์จะบอกว่าอย่างเช่นถ้าเกิดเราบอกว่าโต๊ะทำงานไม่ควรอยู่หน้าประตูนะเพราะว่าชี่แรงพัดเข้ามาเนี่ยโอ้ยมันมันปะทะเราเต็มๆเลยทำให้เราไม่มั่นคงแต่ถ้าเรามีอาชีพเซลล์ขายของ
ค่ะ ค่ะ
คนที่ทำงานในเรื่องของการที่จะต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลาคือต้องได้เงินกลับมาการนั่งการที่โต๊ะเราตั้งอยู่ข้างหน้านั่นถือว่าดีอ่ะหน้าประตูคือ
ก็เหมือนกับรับงานมาโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คือเงินเข้าหาเราเลยแต่ว่าถ้าเราทำงานที่ต้องใช้สมาธิมากๆอะไรอย่างเงี้ยที่ตำแหน่งที่นั่งของเราควรจะเป็นตำแหน่งที่ชิดมุมอ่าเพราะจริงๆจริงๆบอกว่ามุมไม่ดีใช่ไหมมุมเนี่ยมัน
อืม ใช่ค่ะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเป็นมุมอับนั่งไม่ได้
ใช่ใช่แต่ว่ามันเหมาะสำหรับอาชีพแบบนักคิดนักเขียน
เหมือนกับเงียบๆต้องการความสงบ
ใช่ค่ะแบบนั้นก็คือใช่จะเหมาะแต่สมมติว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อาชีพนั้นอะแต่เราจะต้องแบบเราทำงานปกติอย่างเงี้ยแต่โต๊ะเราอยู่หน้าประตูอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องแก้โดยการจัดวางอย่างที่อาจารย์จะบอกในวันนี้คืออาจารย์จะบอกวิธีการจัดโต๊ะส่วนเรื่องวัตถุมงคลเดี๋ยวเอาไปเป็นสัปดาห์ต่อไปนะคะทีนี้ก็คือว่าเรามาเริ่มกันที่โต๊ะก่อน
ค่ะ ได้ ค่ะ
ที่โต๊ะทำงานเนี่ยเราก็จะแบ่งคล้ายๆบ้านเลยอะค่ะก็คือว่าฝั่งเราไม่ว่าเราจะนั่งหันหน้าไปทางไหนนะคะ
เอาเอาเราหันหน้าเข้าโต๊ะอย่างนี้ก่อนคือเอาเป็นหลัก
อ่า ใช่เราหันหน้าใช่เป็นหลักเลยนะคะให้เรามองไว้ว่าข้างซ้ายมือเนี่ยเขาจะเป็นตำแหน่งของมังกร
ค่ะ
นะคะข้างขวาจะเป็นตำแหน่งของเสือ
ค่ะ
ข้างหน้าจะเป็นหงส์
ค่ะ
และข้างหลังจะคือเต่า
ข้างหลังคือตรงที่ใกล้เราใช่ไหมคะ
ข้างหลังก็คือเนี่ยข้างหลังใช่หลังเราเลยเนี่ยคือเต่าอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เรามาเริ่มก่อนจากตรงตำแหน่งหงส์ซึ่งเป็นตำแหน่งข้างหน้า
ก็คือหลังเราเลยอ๋อ ค่ะเป็นข้างหน้า
หงเนี่ยหมายถึงการเปิดรับสิ่งดีๆเราเราจะดูว่าโต๊ะทำงานที่มีเขาเรียกว่ามีเขาเรียกอะไรนะพนักหรือหรือฝากั้น
เหมือนกับเป็นฝากั้น
อันนี้ถือว่าไม่ค่อยดีเพราะว่าการที่มีกั้นตรงนั้นเขาเรียกว่ากั้นตำแหน่งหง
อ๋อ ค่ะ
เมื่อกั้นตำแหน่งหงเขาเรียกว่าเราจะกั้นเขาเรียกว่ากั้นการเปิดใจ
ค่ะ
กั้นจินตนาการเพราะว่าตำแหน่งหงควรจะโล่งเปิดว่างเพื่อให้พลังงานดีๆหมุนเวียนเข้าหาเราได้ที่เราไปกั้นซ้ายอย่างเงี้ยก็จะไม่คือหรือไปแปะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่ไม่ค่อยดีกับตัวเรานะ
ค่ะ เอาแต่ส่วนใหญ่ตำตรงตำแหน่งหงตรงนั้นเขาก็จะวางเป็นคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ที่จะเห็น
อ่า คือคืออันนี้อันนี้คืออุปกรณ์อาจารย์พูดถึงโต๊ะก่อนถ้าอุปกรณ์จะไม่เกี่ยวใช่ค่ะคือโต๊ะคือหน้าอย่างโต๊ะอย่างเงี้ยคือตำแหน่งของก็ควรจะว่างแบบเนี้ยคือเหมือนกับว่าสิ่งที่ต่างๆคือจะเข้ามาหาเราได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าตำแหน่งหงจะหมายถึงการที่เราจะใช้ความคิดใช้ความคิดสร้างสรรค์เป็นเขาเรียกว่าเป็นทัศนคติต่างๆที่ถ้าเราเปิดโล่งปุ๊บก็เหมือนกับว่าพูดง่ายๆคือเราเปิดใจ
อ๋อคือเป็นภาพรวมในโต๊ะเลย ค่ะอ๋อ ค่ะ
เวลาใครเสนอความคิดเห็นต่างๆเราก็จะเหมือนกับเรายอมรับใช่เรารับฟังแต่ถ้าเราไปปิดซะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าความระแวดระวังกันความไม่ไว้ใจแบบกับเพื่อนเราอะไรเงี้ยก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยเธอ
รับฟัง อืม มันจะอึดอัดเยอะขึ้นในการทำงาน
ใช่ใช่เธอคิดยังไงกับฉันฉันคิดยังไงกับเธออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นแบบนั้น
ค่ะ อืม
ส่วนตำแหน่งเต่าคือจะเป็นข้างหลังข้างหลังดูความมั่นคงเหมือนทางบ้านนะคะเหมือนที่บ้านเราอะข้างหลังที่อาจารย์เคยบอกว่าต้องปลูกต้นไม้สูงๆเพื่อที่จะทำให้
ค่ะ
เวลาทรัพย์เข้ามา
เหมือนกับมันมันดูมั่นคงมันมันมันการซับออกด้วยแล้วก็
ใช่แล้วก็จะเก็บทรัพย์ไว้อ่าก็เหมือนกันคือถ้าข้างหลังเราเนี่ยโล่งอย่างเราทำงานอยู่นั่งอยู่เนี้ยแล้วข้างหลังเรามีคนเดินผ่านตลอดเวลาอาจารย์บอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความไม่มั่นคง
อืม อ๋อก็คือจะนั่งนั่งชิดฝาผนังดีที่สุด
ไม่แน่นอน ใช่จริงๆโต๊ะทำงานต้องต้องชิดนะคะต้องมีผนังปิดแต่อย่างที่อาจารย์บอกว่าเราบางทีเราเป็นพนักงานเราไม่สามารถเลือกได้
อืม ใช่ค่ะ
วิธีคือเราต้องนั่งเก้าอี้สูงคือพนักเก้าอี้อ่ะจะต้องเลยหัวเราอ่ะ
อืม อ๋อ
อืมอันนี้ถือว่าเป็นการแก้ได้จุดหนึ่งที่เราจะสามารถแก้ในเชิงโต๊ะทำงานที่มันหวิวตลอดเวลา
แต่ส่วนใหญ่เก้าอี้มันก็จะมากับกับโต๊ะทำงานที่เขาให้มาอย่างนี้ถ้ามันเตี้ยอย่างนี้ค่ะอาจารย์มีมีวิธีแก้ไหมอ่ะ
ใช่คือคือวิธีคือคือจริงๆนะถ้าเกิดคือจริงๆอ่ะมันต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเก้าอี้แหละคือถ้าจะบอกว่าถ้าเปลี่ยนคือเราต้องเปลี่ยนเก้าอี้แต่ว่าถ้ามันไม่ได้อีกจริงๆเราอาจจะต้องใช้วิธีคือทำขึ้นเองอ่ะคือเหมือนกับ
ก็คืออาจจะใช้หมอนต่อขึ้นไป
หมอนใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือมันเป็นวิธีที่เราจะสามารถถ้าเกิดว่าที่ทำงานเขาไม่ได้สตริกมากนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเขาแบบโอ๊ยไม่ได้เลยเราก็ต้องคงต้องมาแก้ที่โต๊ะทำงานเราแล้วว่าฉันควรจะวางอะไรอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างเงี้ยอาจารย์บอกว่าวิธีแก้คือเราคงต้องวางกระจก
ค่ะ ค่ะ อืม
เออเราต้องวางกระจกไว้ที่ที่หน้าโต๊ะเพื่อให้สะท้อนข้างหลัง
ก็ก็คือส่องหน้าเราอยู่หรือว่า
ใช่คือส่องเราอ่ะคือให้กระจกส่องออกไปเพื่อที่จะส่องข้างหลังเห็น
ส่องเราอ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นวิธีแก้แก้อืม
อ๋อก็เหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าข้างหลังเรามั่นคงคนเดินผ่านเดินมาก็ไม่ได้ถ้าไม่มั่นคงแล้วเราก็ต้องส่อง
อ่า ใช่ ใช
ให้เห็นว่าใครเดินผ่านหลังเราอ่ย่างนี้
่ ใช อะไรแบบนี้ค่ะคืออย่างน้อยมันจะทำให้เรารู้เขาเรียกดูเขารู้เราอะนะคะทีนี้ทางซ้ายมือเนี่ยอาจจะเป็นตำแหน่งมังกรนะคะ
อืมค่ะ อืมค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันในช่วงหน้าว่า
อ่า เออใช่เนาะ
ตำแหน่งมังกรนั้นควรจะวางอะไรและควรจะวางยังไงค่ะในช่วงหน้าค่ะเราจะเปิดรับสายสดกับอาจารย์เดียฮีลิ่งทาโร่นะคะท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะได้คำแนะนำหรือได้อยากจะปรึกษาในเรื่องของการจัดโต๊ะทำงานและความสัมพันธ์กับผู้อื่นนะคะอาจารย์เดียจะเปิดไพ่และก็ทำนายให้คุณโทรมาที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ สอง เก้าหกสี่เก้าศูนย์เจ็ดเก้า ค่ะ ศูนย์สอง เก้าหกสี่ เก้าศูนย์เจ็ดเก้า หรืออยากจะฝากข้อความส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาทักทายทีมงานกันได้นะคะด้วยการพิมพ์ เอ็น วี เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่หมายเลข สี่หกสี่สองสองสามสาม ค่ะ เอ็น วี เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่หมายเลข สี่หกสี่สองสองสามสาม ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ